สำหรับใครที่อยากรู้ว่านิสัยที่แท้จริงของตัวเราหรือคนรอบข้างของเราตามดวงของวันเกิดที่ซ่อนอยู่นั้นเป็นอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบให้คุณแล้วค่ะ มาเช็คดูหน่อยว่าตรงกับตัวเราหรือใครที่เราอยากรู้จักหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาอ่อนหวาน เชื่อคนง่าย สุภาพอ่อนโยน มีเมตตา มีจิตใจอ่อนไหวง่าย มีความมุ่งมั่นจริงจัง ชอบบริการผู้อื่น คนที่เกิดวันอังคาร พูดตรงไปตรงมา ขวานผ่าซาก เอาแต่ใจตัวเองไม่ค่อยยอมใคร ปากไว ใจร้อน กล้าได้กล้าเสีย ทำอะไรรีบๆร้อนรน อยากให้สำเร็จเร็วๆ คนที่เกิดวันพุธ เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ชอบเจรจา มารยาทงาม นิสัยดี มีน้ำใจ ปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้ดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลาดีก็ดีใจหาย ร้ายก็ร้ายน่าดู คนที่เกิดวันพฤหัส เป็นคนขี้โมโห โกรธง่ายหายเร็ว เรื่องมากเรื่องเยอะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีปัญญาพอตัว ยึดในความสุจริต มีคุณธรรมเป็นที่ตั้ง คนที่เกิดวันศุกร์ เป็นคนขี้น้อยใจ ขี้ระแวง พูดจาดีมีเสน่ห์ โกรธง่ายหายเร็ว ชอบห่วงกังวลกับคนรอบข้าง อ่อนหวาน รักสวยรักงาม นิสัยน่ารัก ชอบช่วยคน ชอบหาความจริง คนที่เกิดวันเสาร์ มีความหนักแน่น มุ่งมั่น มีความอดทนสูง เด็ดเดี่ยว มีเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนแท้ไม่ค่อยมี หูเบาเชื่อคนง่าย มักหวาดระแวง ไม่ค่อยแคร์ใคร คนที่เกิดวันอาทิตย์ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ซื่อสัตย์และจริงใจ ทำอะไรรวดเร็ว ขี้น้อยใจ โกรธง่ายหายเร็ว ตัดสินใจเร็ว ใจร้อน ขาดความละเอียดอ่อน รักคนง่าย เวลารักทุ่มเทสุดๆ อันไหนที่ดีและตรงให้เก็บไว้ อันไหนไม่ดีไม่ตรงให้ปล่อยผ่าน อันไหนไม่ดีและตรงให้ปรับปรุง อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ